Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ 84 คาร์รีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ 84 CARCENTER นะคะ สาขากาญจนาภิเษกหรือศูนย์รวมรถเดอะเบสให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหารถแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แรงเลยนะคะหยกก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ นี่แสดงเป็น HONDA Civic FD นะคะ 1.8S นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี 2009 นะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าเป็นรถบ้านนะคะ แล้วก็รถมือเดียวด้วยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เป็นรถแบบไมล์แท้ๆ ไม่มีการกรอไมล์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยว่ารถคันนี้ติดแก๊สอยู่ด้วยนะคะ คือบอกก่อนเลยว่ามันเหมาะสำหรับสถานการณ์ตอนนี้มากเพราะว่าน้ำมันแพงนะคะ แล้วก็รถคันนี้คือตอบโจทย์เลยนะคะ คุณลูกค้า โอเค เรามาเริ่มรีวิวทางด้านข้างของเขากันก่อนดีกว่านะคะ ตัวเรือนของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งสวยงามมากนะคะ ทางเราก็มีเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ โอเค ถึงด้านหน้าของเขาแล้วนะคะ นี่รูปร่างหน้าตาของเขานะคะ ก็จะเป็นแนวแบบว่าสปอร์ตสปอร์ตนะคะ ตามสไตล์ Civic เลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ไฟหน้าของเขานะคะ นี่ก็จะเป็นรูปทรงแบบว่าโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็น LED ด้วยนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆ ก็คือยังใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ตรงกระจังหน้าของเขานะคะ ก็คือเป็นตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็มีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบสามเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตกแต่งไปนะคะ ก็คือเพิ่มแบบว่าลุคสปอร์ตสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็สภาพภายนอกเนี่ยสวยงามกริบเลยนะคะ คุณลูกค้าแบบว่าสีเนี่ยแทบไม่มีถลอกไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ แล้วก็แต่คันนี้นะคะ ไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ ก็จะเสียไปข้างหนึ่งนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลเลยทางเราก็จะซ่อมให้นะคะ ให้แบบว่าสภาพเหมือนใหม่แล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่าค่ะ โอเค มาในส่วนของล้อแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจาก Honda เลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ยางนะคะนี่ก็จะเป็นยางขอบ 5 นะคะ แล้วก็ในส่วนของปียางนั้นก็จะอยู่ที่ปี 19 นะคะ ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ดอกยางอะไรเนี่ยยังสภาพแบบดีเลยนะคะ ก็คือพร้อมขับได้ทันทีเลยนะคะคันนี้แล้วก็คันนี้นะคะขอบอกเลยว่าติดฟิล์มดำรอบคันแล้วเรียบร้อยแล้วคือดำแบบสนิทเลยนะคะ คุณลูกค้าก็คือเหมาะมากกับการแบบ กลางแจ้งนะคะคันนี้ก็คือเหมาะไปเหมาะหมดทุกอย่างนะคะโอเคแล้วก็ด้านข้างของเขานะคะก็คือมีไฟเลี้ยวตรงนี้ให้ด้วยนะคะนี่ตรงนี้ก็มีกระจกมองข้างแล้วก็สภาพนะคะก็ใช้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าแทบไม่มีแบบว่าริ้วรอยอะไรเลยนะคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเม็ดอาร์คด้านในตรงประตูกันบ้างดีกว่าค่ะย้ำกันอีกรอบนะคะลูกค้านี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะแล้วก็ติดแก๊สประหยัดน้ำมันจะพูดว่าประหยัดน้ำมันมันไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้นะคะ นี่เปิดเม็ดอาร์คกันให้ดูเลยนะคะนี่เม็ดอาร์คของเขานะคะก็จะเป็นทรงกลมสวยงามแบบนี้เลยนะคะเรียงกันสวยมากนะคะแล้วก็ยางอันนี้นะคะก็ยังสภาพดีอยู่เลยนะคะยังแบบว่าแน่นๆไม่ย้วยไม่อะไรเลยนะคะ โอเคแล้วก็ในส่วนของน็อตประตูนั้นนะคะ นี่น็อตประตูตรงนี้นะคะก็ไม่มีรอยขันเลยนะคะนี่เห็นไหมว่าไม่มีร่องรอยการขันเลยนะคะก็เท่ากับว่าไม่มีการถอดซ่อมนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้นะคะนี่รอยน็อตก็ไม่มีรอยขันนะคะนี่แล้วก็เลขตัวถังอะไรต่างๆนะคะยังชัดแจ๋วอยู่เลยนะคะ โอเคแล้วก็มาในส่วนของด้านข้างประตูนะคะด้านข้างประตูฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็เป็นตรงนี้ก็จะเป็นสีดำแบบออกหนังๆด้วยนิดนึงนะคะซึ่งเท่มากๆสปอร์ตมากๆเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเม็ดอาร์คทางประตูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ เปิดประตูด้านหลังมาแล้วนะคะเปิดเม็ดอาร์คกันให้เห็นจะๆเลยรถคันนี้แบบสวยจริงนะ แล้วแบบมือเดียวอยู่เลยอะรถปีเก่าแต่รถแบบมือเดียว เม็ดอาร์คเรียงกันสวยทรงกลมเลยนะคะแล้วก็ยางอันเนี้ยอยากให้ได้ยินเสียงเพราะว่ามันยังแน่นอยู่เลยจริงๆนะ โอเคแล้วก็ตรงประตูนะคะไม่มีรอยขันอีกเช่นเคยนะคะด้านหลังเขาบอกเลยว่าลูกค้าเก่าเนี่ยค่อนข้างดูแลรักษาอย่างดีเลยนะคะ โอเคแล้วก็ในส่วนด้านข้างประตูนะคะก็เป็นสีเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยก็คือเป็นดำทั้งคันนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นหนังๆนิดนึงตัดกับด้ายแดงนะคะเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางท้ายของรถกันบ้างดีกว่าโอเคเรามาถึงด้านท้ายของเขาแล้วนะคะด้านท้ายก็คือสวยงามมากไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะคุณลูกค้า นี่แล้วก็เป็นทรงสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ระบบใช้การใช้งานอะไรก็ยังใช้ได้ปกติอยู่เลยนะคะ แล้วก็ของตกแต่งอะไรต่างๆ ก็คือเป็นโครเมียมหมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์กันชนนะคะ มีด้วยกันถึง 2 จุดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายของเขาดูกันเลยว่าจะกว้างขวางขนาดไหน นี่ อันนี้เปิดท้ายมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นแก๊สติดอยู่นะคะ รถคันนี้ก็คือใช้แก๊สนะคะ ก็คือ เหมาะมากสำหรับสถานการณ์แบบนี้นะคะ แต่ มีแก๊สแล้วแต่ก็ยังสามารถวางของได้อีกเช่นกันนะคะ แบบว่าไม่เล็กเลยนะคะ ทางท้ายหลังนะคะ โอเค เรามาดูทางในส่วนของน็อตกันบ้างดีกว่า อันนี้น็อตนะคะ แล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์คอะไรนะคะ นี่ อันนี้น็อตอาจจะมีรอยขันแล้วนะคะ เพราะว่าเราเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยตามที่แจ้งไปด้านหน้านะคะ แต่รับประกันเลยนะคะว่าคันนี้ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนเลยนะคะ โอเค นี่เม็ดอาร์คก็คือยังสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค เข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราสตาร์ทรถเลย สตาร์ทรถคันนี้ก็เป็นแบบว่าบิดกุญแจธรรมดานะคะ นี่ แล้วก็มาเริ่มจากสีภายในกันบ้างดีกว่า สีภายในอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีภายในสีดำสุดเท่สุดสปอร์ตเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ ภายในเนี่ยโดยรวมแล้วอาจจะมีตำหนินิดหน่อยนะคะ อาจจะมีเปื้อนบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการขับขี่เลยนะคะ คุณลูกค้า โอเคเรามาเริ่มจากพวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายนะคะก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยนั้นนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหนังๆสีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับสีเงินนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะอาจจะมีแบบว่า สีถลอกบ้างแล้วเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ารถมันปี 2009 นะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการขับขี่นะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของไมค์นะคะ ไมค์นั้นก็เป็นระบบแบบดิจิตอลแล้วนะคะ นี่ตรงนี้ก็คือหน้าจอแบบว่าเท่มากตามสไตล์ Civic เลยนะคะ โอเค แล้วก็ มาในส่วนของคอนโซลนะคะ คอนโซลก็จะยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลก็จะเป็นสีดำกว้างขวางมาก แล้วก็แอร์อะไรตอนนี้ก็ยังเย็นอยู่เลยนะคะ คุณลูกค้า นี่ได้ยินเสียงแอร์ไหมโอเค แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบแบบว่า media แล้วนะคะ รถคันนี้นะคะก็สามารถฟังวิทยุได้นะคะ MP3 ได้นะคะ แล้วก็ระบบเนี่ยยังดีอยู่นี่ เปิดให้ฟังกันจ่าๆเลยนะคะ ว่าระบบมันยังใช้ได้อยู่เลยนะคะ โอเคเลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็มีช่องนะคะ ไว้ให้เก็บพระเก็บเศษเหรียญเก็บอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย แล้วก็มีที่จุดบุหรี่ให้ 1 อันนะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถเลื่อนเปิดออกอย่างนี้ได้นะคะ ก็วางกระเป๋าต้องกระเป๋าตังอะไรได้นะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ อาจจะมีแบบว่าตำหนินิดนึงตรงแบบว่าฐานของเกียร์นะคะ แบบว่ามีรอยเปื้อนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่เบรกมือเบรกมือก็จะเป็นแบบว่านี้เบรกมือน่ารักมากเลยลูกค้า อันเล็กก็ปิ๋วเดียวเอง โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมาก็สามารถเปิดตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเก็บของกระจุกกระจิกได้อีกเช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่พักแขนก็เปิดมาอีกได้นะคะ แล้วก็ใส่ของได้อีกนะคะ ขอบอกเลยว่าคันนี้ใส่ของได้เยอะจริงๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับด้ายแดงนะคะ ซึ่งเบาะเนี่ยสภาพดีเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะคะ คุณลูกค้า โอเค แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ที่เก็บเอกสารอาจจะมีรอยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ รอยข่วน รอยแบบว่าขีดข่วนนิดนึงนะคะ แบบว่ารอยเล็บอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ คุณลูกค้า นี่อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า เป็นรถมือสองนะคะ ลูกค้าก็ต้องแบบว่าเข้าใจหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค เข้ามาแล้วด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางอยู่นะคะ คุณลูกค้าไม่นั่งแล้วแบบว่าไม่รู้สึกเบียดไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ โอเค สีเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีเช่นเดียวกับด้านหน้าเลย ก็คือเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับด้ายแดงนะคะ แล้วก็ สภาพเนี่ยก็ไม่มีรอยขีดข่วนเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีแบบว่าฝุ่นบ้างนิดนึงนะคะ แต่เราจะขัดล้างเคลือบแก้วขัดสีให้เรียบร้อยเลยให้สภาพเหมือนใหม่เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงเพดานอาจจะมีตำหนินิดนึงนะคะ เป็นรอยเปื้อนสีแบบสีดำสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ คุณลูกค้า โอเค แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นี่ก็มีที่แขวนของมาให้ด้วยสำหรับ ไว้แขวนของโดยไม่ต้องซื้อแบบว่าออปชั่นเพิ่มนะคะ นี่แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ เบาะสามารถดึงออกมาได้อย่างนี้นะคะ นี่เป็นที่พักแขนสำหรับคนนั่งด้านหลังนะคะ แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง 2 แก้วเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่าว่าจะสวยงามไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงกันเลยเราเปิดฝากระโปรงกันเลยนะคะ
เลยนะคะ
ฝากระโปรงก็เปิดง่ายนะคะ คุณผู้หญิงทั้งหลายก็คือสามารถเปิดได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ โอเค นี่เข้ามาดูด้านในกันได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Honda เลยนะคะ ไปดูใกล้ๆได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Honda นะคะ เป็นเครื่อง iVTEC นั่นเองนะคะ นี่ แล้วก็ ฝากระโปรงอะไรต่างๆนะคะ สภาพก็ เป็นแบบว่าอาจจะมีรอยขัดน็อตบ้างนะคะ ก็คือแบบว่าไปขัดสีเอ้ยไม่ใช่ขัดสี ไปเก็บสี ไปเก็บรายละเอียดให้นะคะ แต่เครื่องไม่มีปัญหานะคะ คุณลูกค้ารับประกันเลยนะคะ ว่าเครื่องยนต์ไม่มีปัญหานะคะ นี่ อาจจะมีบ้างนะคะ เพราะรถมันปีเก่า โอเค แล้วก็สำหรับขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง 1,800 ซีซีนะคะ แล้วก็ 140 แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปพูดราคา แล้วก็การรับประกันของ 84 คาทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว HONDA Civic FD นะคะ 1.8S นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี 2009 นะคะ แล้วก็เลขไมล์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ 220,000 กว่าโลนะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ 258,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก เพราะว่าสภาพรถเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่เลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เครื่องเกียร์อะไรก็คือไม่มีปัญหาเลยนะคะ แล้วก็ย้ำกันอีกทีนะคะว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ไม่มีการกอไมล์แล้วก็รถคันนี้ติดแก๊สอยู่ด้วยนะคะ เหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้มากๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็การรับประกันของ 84 คาของเรานะคะ ก็มีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก 1 เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศเลยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ขนขบวนของแถมมาให้คุณลูกค้าอย่างคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ฝากไว้อีกเรื่องนะคะ ก็คือรถคันนี้นะคะ ได้รับประกันจากพี่กูอินสเปชั่นแล้วนะคะ ว่าไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้นะคะ ก็คือทางเราก็รับประกันพี่กูอินสเปชั่นก็รับประกันนะคะ รับประกันแบบว่า 2 ต่อกันเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าตรวจเจอเนี่ยทางเราก็ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะมาลองขับนะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0848488844 นะคะ หรือ Line นะคะ @84 CarCenter นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ 84 Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ 84 Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถดีๆ แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ 84 CARCENTER นะคะ แล้วรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ไว้ทำความสะอาดรถให้รถเหมือนใหม่ตลอดเวลานะคะ รับเพิ่มไปเลยค่ะ
Premiumbeat.com.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.